สวัสดีครับน้องๆ คลิปนี้กิจกรรมมีชื่อว่าสัมผัสอารมณ์ครับ ทุกวันนี้การติดต่อสื่อสารผ่านแอปพลิเคชัน โดยการแชทหรือส่งข้อความเป็นเรื่องที่ง่าย และสามารถเข้ากับทุกช่วงวัยอย่างมากครับ แม้กระทั่งวัยของน้องๆเองยังต้องใช้การแชทหาเพื่อน ครอบครัว ครู หรือคนรอบตัวครับ แต่ทุกครั้งที่พิมพ์ข้อความลงไป มักจะมีอารมณ์ปนลงไปด้วย ซึ่งจะทำให้ผู้รับสารเข้าใจผิดเกี่ยวกับข้อความเหล่านั้น วันนี้พี่จะพาน้องๆทุกคนไปทำความเข้าใจเกี่ยวกับอารมณ์ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความผิดพลาดจากการติดต่อสื่อสารผ่านแชท ก่อนอื่น พี่จะมีสติกเกอร์ 5 สติกเกอร์ให้น้องๆได้ตอบคำถามครับ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย สติกเกอร์ที่ 1 สติกเกอร์นี้กำลังแสดงอารมณ์อะไรอยู่ สติกเกอร์นี้ควรใช้ในสถานการณ์ไหน และสติกเกอร์นี้ควรใช้กับใครครับ น้องๆลองตอบกันหน่อยนะครับ สติกเกอร์ที่ 2 สติกเกอร์นี้กำลังแสดงอารมณ์ไหนอยู่ สติกเกอร์นี้ควรใช้ในสถานการณ์ไหน และสติกเกอร์นี้ควรใช้กับใครครับ น้องๆลองตอบกันมานะ สติกเกอร์ที่ 3 สติกเกอร์นี้กำลังแสดงอารมณ์อะไรอยู่ สติกเกอร์นี้ควรใช้ในสถานการณ์ไหน และสติกเกอร์นี้ควรใช้กับใครครับ อย่าลืมตอบกันมานะ สติกเกอร์ที่ 4 สติกเกอร์นี้กำลังแสดงอารมณ์อะไรอยู่ สติกเกอร์นี้ควรใช้ในสถานการณ์ไหน และสติกเกอร์นี้ควรใช้กับใครครับ และสติกเกอร์ที่ 5 สติกเกอร์นี้กำลังแสดงอารมณ์อะไรอยู่ สติกเกอร์นี้ควรใช้ในสถานการณ์ไหน และสติกเกอร์นี้ควรใช้กับใครครับ อย่าลืมตอบกันมานะ หลังจากสติกเกอร์ที่น้องๆได้ดู น้องๆจะเห็นว่าสติกเกอร์สามารถสื่ออารมณ์ได้อย่างหลากหลายมากเลยครับ ดังนั้นถ้าน้องๆต้องการติดต่อสื่อสารกับบุคคลอื่น น้องๆควรเลือกใช้อีโมจิหรือสติกเกอร์ให้เหมาะสมและถูกต้องครับ เพื่อไม่ให้ผู้รับสารเกิดความเข้าใจผิด หรือเข้าใจคลาดเคลื่อนได้ครับ และเพื่อป้องกันความผิดพลาดจากการติดต่อสื่อสารบนโลกออนไลน์อีกด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย